วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าอุปกรณ์ Mikrotik ให้สามารถเชื่อมต่อ Internet ได้ โดยการเชื่อมต่อ Internet ผมจะเลือกเชื่อมต่อ Internet แบบ Dhcp Client การตั้งค่าเป็นแบบไหนไปรับชมกันครับ อันดับแรกเปิดอุปกรณ์ Mikrotik ขึ้นมา ผมเสียบสายแลนเข้าไปที่พอร์ต ห้า ของ Mikrotik เพื่อตั้งค่าระบบ จากนั้นเปิด Winbox ขึ้นมาครับ กดเชื่อมต่อ หรือว่าปุ่ม Connect ครับ โดยผมจะทำการเชื่อมต่อ Internet ผ่าน Ether หนึ่ง โดยวิธีการรับ Internet ผมจะรับเป็นแบบ Dhcp Client นะครับผม ไปที่ ไอ พี ครับ Dhcp Client ผมจะรับ Internet ผ่าน Dhcp Client นะครับผม จากพอร์ต Ether หนึ่ง กดปุ่ม Add เลือกพอร์ต Ether หนึ่ง กด Apply โอเค โอเค ตอนนี้ผมรับ Internet ผ่านพอร์ต Ether หนึ่ง เรียบร้อยแล้ว ทดสอบ ping ไปที่ Google จะสังเกตว่า Router หลักผมเชื่อมต่อ Internet ได้เรียบร้อยแล้ว อันดับต่อไปผมจะทำการสร้าง ไอ พี address ให้กับเครื่องลูกข่าย ผมจะทำการสร้าง bridge ขึ้นมาก่อน เพื่อความยืดหยุ่นในการทำงาน ในกรณีที่ต้องการจะเพิ่มพอร์ตหรือลดพอร์ตในการให้เครื่องลูกข่ายเข้ามาเชื่อมต่อ Internet นะครับผม โดยที่ไปที่เมนู bridge แท็บ bridge นะครับผมกดปุ่ม add ขึ้นมานะครับผม ผมสร้าง bridge หนึ่งขึ้นมา กดปุ่มโอเค ในกรณีนี้ผมต้องการจะให้พอร์ต ห้า จ่าย Internet ให้กับเครื่องลูกข่ายนะครับผม ผมไปที่เมนูพอร์ต กดปุ่ม add ผมเลือก Ether ห้า หรือว่าพอร์ต ห้า กดปุ่ม apply โอเค ผมเพิ่มพอร์ต ห้า เข้าไปอยู่ใน bridge เรียบร้อยแล้ว จากนั้นผมจะทำการสร้าง ไอ พี address ให้กับเครื่องลูกข่ายนะครับผม ผมไปที่เมนู ไอ พี address ผมกดปุ่ม add หนึ่งเจ็ดสองจุดสิบหกจุดศูนย์จุดหนึ่ง Mark ยี่สิบสี่ ให้กับ bridge หนึ่ง เพื่อสร้าง ไอ พี address ให้กับเครื่องลูกข่ายนะครับผม apply โอเค สร้าง ไอ พี เรียบร้อยแล้ว จากนั้นผมจะไปสร้าง Dhcp Server เพื่อจ่าย ไอ พี address ให้กับเครื่องลูกข่ายนะครับ ไปที่ ไอ พี Dhcp Server กด Dhcp Setup ผมจะจ่าย Dhcp Server บน Interface bridge หนึ่ง กดปุ่ม next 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 อย่างเดียว โอเค โอเค ตอนนี้เราสร้าง ไอ พี address ให้กับเครื่องลูกข่ายเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราจะทำการ เอ็น เอ ที เพื่อให้เครื่องลูกข่ายสามารถเชื่อมต่อ Internet ได้นะครับผม โดยไปที่เมนู ไอ พี Firewall ไปที่แท็บ เอ็น เอ ที นะครับผม กดปุ่ม Add ขึ้นมาครับผม Chain เราจะเลือกเป็น Source เอ็น เอ ที นะครับผม Out Interface ก็คือ Interface ที่เราให้เครื่องลูกข่ายเชื่อมต่อ Internet ได้นะครับ ในกรณีนี้เรารับ Dhcp Client มาจาก Ether หนึ่ง นะครับ ผมจะกำหนด Interface เป็น Ether หนึ่ง นะครับ Action เลือกเป็น Masquerade นะครับผม กดปุ่ม Apply โอเค จากนั้นเราเสียบสายแลนที่เครื่อง Client นะครับผม หลังจากเสียบสายแลนเรียบร้อยแล้ว เรามาดูที่ Router ว่า Router จ่าย ไอ พี ให้กับเครื่อง Client หรือเปล่า โดยไปที่เมนู ไอ พี Dhcp Server เมนู Lease จะสังเกตว่า Router จ่าย ไอ พี หนึ่ง เจ็ด สอง จุด หก จุด ศูนย์ จุด สอง ห้า สี่ ให้กับเครื่อง Client เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราไปทดสอบที่เครื่อง Client กันครับว่าสามารถเชื่อมต่อ Internet ได้หรือเปล่า ในกรณีนี้ผมใช้เป็น Mac โอ เอส นะครับผม ผมเปิด Terminal ขึ้นมาจากเครื่องลูกข่าย ผมทดสอบปิงไปที่ Google นะครับผม จะสังเกตว่าเราสามารถปิงไปที่ Google ได้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ผมทดลองเปิดเบราว์เซอร์ครับ ผมไปที่ YouTube ผมเข้า YouTube ได้เรียบร้อยแล้ว
Have you ever tried watching Netflix, Amazon Prime, or other streaming platforms?
เป็นไงครับ Mikrotik ไม่ได้ยากอย่างที่คิด ท่านใดมีข้อสงสัยหรือว่าต้องการติชม สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ลิงก์นี้นะครับผม อย่าลืมกด Like กด Subscribe กด Shared เพื่อเป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ